สวัสดีครับกับรายการรักเกมเมอร์ Channel อุ้ยแม่งบังอ่ะ นี่กล้อง ขึ้ <laughs> นมาก่อน โอเค สวัสดีครับกับรายการรักเกมเมอร์ Channel ฮะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะก็
หายเหรอ เนี่ยพี่ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ใช่ไหมน็อตเนาะ
<laughs> ทุบให้ตายได้ทุบไปนานแล้วเนี่ย โอ
แล้วก็นอกจากรักเกมเมอร์นะ ยังมีคุณสไปซ์ชาแนลนะฮะเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะ
โอ้โห เอาช่องตัวเอง
คนที่หายอยู่คนที่กดติดตามหายหมด
เอาช่อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช่องตัวเองมาโปรโมทในช่องนี้เลยเหรอ
ใช่
<laughs> โอเควะ
หาคนดูพี่ให้คนดู
โอเค ก็อยู่กับช่วงโปรโมท
เราจะไปเริ่มกันจุดไหนก่อนนะ
เอ่อ อยู่กับช่วงโปรโมทเซิร์ฟนะฮะ อยู่กับเซิร์ฟอะไรฮะ
เอออยู่เดี๋ยวอ่านชื่อเซิร์ฟเซิร์ฟซันคาฟ
อ่า
ฮะ
ใช่เหรอ อ๋อเนี่ยซันครับ
เนี่ยเนี่ย
อ่า เป็นเซิร์ฟของคนไทยฮะ
เป็นเซิร์ฟของคนอังกฤษเพราะว่ามันเขียนว่าซันคราฟเป็นภาษาอังกฤษ
โอเค ขอโทษ <laughs> โอเค มาดูที่ free item ก่อนนะ เดินตรงมาปุ๊บ มันก็จะมีแจกของมากมายฮะ คลิกคลิกไปเลยฮะ
คลิกๆไปเลยเดี๋ยวก็พังเองพี่ยังไม่ได้เลือกเพศเลยนะพี่เป็นเกย์ปะเนี่ย
เอ้ยเลือก
เอ้ยไม่ใช่ นี่พี่มาเลือกตรงนี้เนี่ยมีแฟนยังเนี่ยตรงเนี้ย
เลือกไปแล้ว พี่เลือกไปแล้ว
พี่ยังไม่ได้เลือกไอ้ตูดแมว
เขาเรียกว่าสถานะ
เออนั่นแหละ
อ้าวทำไมพี่กดเลือกสถานะมันไม่ติดวะ
เออไปไปไปที่ต่อไปเลยค่ะ <laughs> ไปไป
อ้าว กำ อ่ะ ไปก็ได้ โอเค เดินตรงมาก่อนนี่ของฟรี
แป๊บนึงพี่พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาผมเอาชุดเกราะไปเก็บก่อนเพราะว่าไม่อยากใส่เกราะเอาเกราะเก็บไว้
เอา โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ แจกของมากมายสารพัด
ไม่ใช่ที่แจกของ
เอาแล้วเรียกว่าที่อะไร
อันนี้เป็นป้ายรูปของ
โอเค ขอโทษ
ถ้าแจกของมันจะมีคนยืนอยู่
อ่ะอ่ะเอ็งพาเดินชมวิวเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่เดินตาม เอ็งอธิบายด้วยอ่ะ
พี่พี่ อ่ะพี่ตามผมมา มองมาข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
<laughs> อ๋อ อยู่ข้างบนเหรอ
เออตามผมมานะ
โอ้โห
มามาที่ต่อไปเลยมาที่ต่อไปเร็วผมจะกลายเป็นคนอัดคลิปอยู่แล้วนี่ นี่นี่มาตรงที่ enchant ของนี่นี่ตรงนี้เฮ้ย อืม ลุงนี้ให้ผมอัดคลิปดีกว่า เฮ้ยมันคืออะไรอะตรงเนี้ยไม่ไม่เคยเห็นอะ
เอา มาโปรโมทเซิร์ฟต้องรู้ดิ
ฮะ
มาโปรโมทเซิร์ฟต้องรู้ดิ
คือไม่รู้เพิ่งมาเล่น เพิ่งมาเล่นแต่ใส่ของเยอะมากมีของบวกด้วย
เล่น เล่นนานกว่าพี่อีกไม่เฉยนะ
นี่มีตีโปด้วย นี่เป็นไม้เป็นไม้พี่เป็นไม้นี่นะเป็นเออ รายการข่าวช่องสามนะ
เอ่อ
เออ
ไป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 ต่อเลย
โอเคนะไปที่ต่อไป นี่นะเป็นจุดแรกของง่ายๆนะฮะไม่ต้องเติมก็เทพได้นะดาบเลื่อนมังกรนะเออกูไม่ต้องกดให้ดูนี่ต้องให้พี่เขากดเออ
เออนะ
แล้วก็จะมีดาบในตำนานนะตำนานนี่
นี่
อย่าไปใช้ดาบในตำนานเนี่ยนะคะผมบอกไว้เลยพังเร็วมากตำละเอียดเลยอะ
โอ้โห
นอกพี่ตำละเอียดเลยนะ
โอเคเดี๋ยวไปกอหยุดดูเอาเองแล้วกันนะฮะ โอเค
นี่นะแล้วก็จะมีปีกใบบัวนะใบบัวบกนะฮะใบบัวบก
นะครับ
สำหรับใครเคยดูหนังที่ช่องอะไรวะไม่รู้ดิ <laughs> นี่เป็นเคียวเลือดซอมบี้ก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะหันมาหันมานี่เคียวเลือดซอมบี้นะจะเป็นคล้ายๆแบบนี้น็อตถือดิ เออนี่ประมาณนี้อ้าวมีคนอยากมาอัดรายการกับเราด้วย
อ่ะ <laughs> มาจากไหนครับท่าน
มาที่ต่อไปอันนี้เป็นธนูเพลิง
ธนูเพลิงแบบแบบยิงทีนี่เป็นลาวาใช่ไหมธนูเพลิง
ยังไม่ได้ ธนูเพลิงเหรอ ฮะ
อ๋อก็ยิงทีเป็นลาวาอะไรเงี้ยธนูเพลิง
เออเออครับได้ครับ
<laughs>
มุกไม่ขำกูว่าช่วยนะ
โอ้โหเกาะอันนี้นี่ใครใส่นี่แบบหล่อขึ้นมาแล้วโอ้โห ใครหน้าเละ
หืมหน้าตาหล่อขึ้นมาเลยอะ
ใครหน้าเละๆนี่ใส่เกาะนี้เลยแนะนำ
อืมใคร ที่หน้าเหล่ๆนะสาวไม่ชอบใส่ก่อนนี้ได้เลยนะรับรองสาวติดบึมอะ นี่นะหลังจากผมที่ใส่ก่อนนี้นะสาวมาติดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบกว่าคนได้นะพูดเล่นนะ
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
เออ
ซี โฟ นะ ซี โฟ ก็จะประมาณนี้ นี่เป็นนี่นี่ผมถือนี่พี่ นี่
อ่า
แล้วก็อันนี้ยังเหมือนจะทำไม่เสร็จนะไปที่ต่อไปเลยมานี่
ครับครับใจเย็นครับใจเย็น
ลัส มามามาตรงนี้มาตรงนี้มันยังมีอีกตรงนี้ แล้วก็ยกนิ้วกลาง
โอเคเดี๋ยว
นี่นะเป็นปืนเอออ้าวป้ายหาย เมื่อก่อนมีป้ายนะตอนนี้นี่หายไปแล้วนะฮะไปนี่พี่พี่ตรงนี้มันยังไม่เสร็จแอดเขาทุบทิ้งไปแล้ว
โอเค <laughs>
มา
โอ
มาตรงนี้ฮะเอาเฮ้ยไปไหนอะ
เอา
ลัสทีวีเอ้ยลัส
เอา หายไป หายไปเดี๋ยววะ
นี่มาทางนี้มาทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นของที่ต้องเติมนะฮะ อัตราการเติมก็นี่
โอเค
เติมห้าสิบได้แคสห้าอยากไปนะก็จะมีของโหดประจำสัปดาห์กันเลยทีเดียว
ก็ ไหนดูสิ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้บันไดบวกร้อยห้าสิบ โอ้อันนี้โหดจริงฮะอันนี้
ก็โหดนะเซิร์ฟนี้ต้องเติมนะแต่ว่าไม่เติมก็เทพได้นะของตรงนั้นที่บอกไป
อ่ะจริงดิ
ต้องถือไม้ให้พี่ด้วยนะเนี่ยลำบากมาก
อ๋อนั่นไม่เหรอนั่นไม่เหรอ
<laughs> เออใช่
เอ้ยระวังนะเว้ยถือไม้ดีๆแบบปู้หายไปเลยอะ
แบบวางแล้วบึ้มเลยอะวางแล้วคลิกซ้ายนี่บึ้มเลย
อันนี้ก็จะเป็นปืนให้แลกนั่นเองโดยที่ต้อง
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆแบบนี้นะมาดูมาดูนี่นี่อุปกรณ์ต่างๆ นี่นะที่
เฮ้ย ไอตีนใครเนี่ยเฮ้ยตีนใคร ถอยออกมาหน่อยครับ
มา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 นี่มานี่พี่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วคงไม่มีใครเขาเติมหรอกเซิร์ฟเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็ต้องมีคนเติมแหละเห็นเซิร์ฟนี้ร้อย หนึ่งร้อยบาทได้ วี ไอ พี ถาวรอ่ะ แล้วก็สองร้อยห้าสิบได้
โอ้
เอส วี ไอ พี ถาวร
ซุปเปอร์ไม่ใช่เหรอ
ห้าร้อยห้าสิบได้เทพทูถาวรนะ
มันทำอะไรได้
เซิร์ฟนี้ก็คุ้มนะคะผมเติมไปก็ใช้ได้นะไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นป่ะไปจุดต่อไป
เออบอกก่อนนะว่ามัน
น็อตมึงจะวิ่งเร็วไปไหน
แบบมันต้องเอามาจากไหนอะแบบ
เออถามเขาดูสินะ
แบบเอามาจากเว็บหรือว่าเอามาจากแอดนะฮะอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือเอามาจากแอดครับ
อ๋อมาจากแอดอ๋อ
เขากินหรอกนะ ครับพร้อมมาจุดต่อไปแล้วนี่มาทางนี้มาทางนี้ นี่เป็น shop นะฮะ อือหือ เป็น shop ก็จะมีวิธี เออกูไม่ใช่คนอัดคลิปนะฮะ <laughs> ละเอียดต้องเป็นคนอัดคลิปเลย
ก็ อ่าอธิบายไปเลย
ผมก็เดินนะฮะ
อันอันอันนี้เป็นคนอัดคลิปไงเขาเรียกว่าตากล้อง
อันนี้คือแอดมินนะฮะ รองเจ้าของเซิร์ฟพี่ตินนะฮะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาเป็นพี่ติน อ้าวทุบทิ้งทำไม
โอ้โหเขียวอือเลยเนี่ย
<laughs> สงสัยเดี๋ยวดูตรงนั้นของเขาอันเขียวอ่ะโอ้
เฮ้ยปามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปิดเซิร์ฟพอมามา เราไม่
เปล่าเดี๋ยวเขาปิดเซิร์ฟเดี๋ยวเขาปิดเซิร์ฟไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรามากวนระหว่างเขาทำงานเดี๋ยวเขาปิดเซิร์ฟ
พี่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 มานี่มานี่มานี่
ครับ
มานี่มานี่ เราอย่าไปกวนแอดเขาเราอย่าไปกวนแอดเขา
นี่คือไม่กลัวแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เนี่ยไป
เอาด้วยเอาด้วย
protect ก็จะมีราคาแพงนะฮะแต่ก็ต้องเก็บเงินเอาเองไปมาพี่ไปจุดต่อไปจะเดินมาตรงนี้ทำมะเขือแตงอะไรหรอ
เออ เออ พี่ว่าพี่พี่แนะนำท่านผู้ชมอย่างหนึ่งได้ไหม
มามาทางนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
แนะนำท่านผู้ชมอย่างหนึ่งได้ไหม
ฮะ
อย่าซื้อเลยโปรเทคมีแจกอีกแล้วทุกวัน
อือฮะมีแจกนะหนึ่งวันต่อ นี่ นี่นะอันนั้นเป็นของจากกิจกรรมฮะเราต้องชนะกิจกรรมนี่พี่ตรงนี้นี่
อ๋อ
อันนี้ดาบชาวไร่นะแต่ที่ผมเคยเห็นคือจอนชาวไร่นะ
สอนชาวไร่
จอน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนั่นมันนักมวยครับ
อ้าวเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไปเอาของคนอื่นมาเล่น
ตื้อตื้อตื้อ
พี่
อีกสักหนึ่ง
พี่พี่พี่มาดูมันมีไอ้นี่ด้วยเนี่ย มีอุปกรณ์ด้วยต้องแลกเอาโหดมาก บวกห้าเนี่ยผมก็ใช้อยู่แล้วก็จะมีหมวกดำน้ำนะคะอันนี้
ว้าว ไหนหมวกดำน้ำ
นี่ตรงนี้เป็นหมวกดำน้ำ
มันน่าจะมีหมวกดำลาวาด้วยนะเนี่ย
บ้านพี่สิ โดนแอดเขาตกตายอ่ะ ไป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 จุดต่อไปกันดีกว่าไป
โอเค แต่อันนี้ก็ไม่ถือว่า
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนผมเจอข้อบกพร่องแล้วมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่มาด้วยเอานี่เมื่อกี้ ผมเจอ เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะน็อตไปทำให้ดูใหม่ดิพี่อยากเห็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่วะ
ไหนไหน
นี่นะ เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะกำลังผสมร่างกันอยู่
เออ
ออกมา ออกมาได้แล้วไปไปต่อไป
<laughs> ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เราลาก่อยฮะ
<laughs> ติดใหญ่
ลาก่อยเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้โอ้โหนักมวยเรา ต่อยต่อยไปเรื่อยๆก็ไม่ได้
<laughs> เอาเอา
มามาจุดต่อไปฮะต่อมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็น warp เขาเรียกว่าอะไรนะ warp zone นะ
อืมเย็ดเตอร์
นี่ฮะก็จะมีค่าบอสแต่แอคเขายังทำไม่เสร็จ อันนี้ก็เป็นสร้างบ้านหนึ่งสร้างบ้านสองเออพีก็ทำสร้างบ้านสอง
อันอันนี้ อันนี้สร้างบ้านหนึ่งสร้างบ้านสอง
แล้วก็ล่ามอนแล้วก็ พี วี พี แล้วก็เลือกฉายา มาไปดูฉายากันพี่
เย็ดเตอร์
อันอย่างอื่นไม่พาไปฮะฉายาพามาฮะ
อันไหนวะ
อ่า พี่ฉายาเดียวผมแบบกากอะ
อ่ะมีด้วย
เอาชายก่อนพี่เลือกเพศไปก่อนนี่นี่มากากอยู่ไหนวะ เฮ้ยพี่เราเป็น sniper ดีกว่าผมยังไม่เคยใช้เลย มาเราเป็น sniper กัน
ฉายาใช่ไหม
ใช่
ฉายานี่เลย
นี่ sniper พี่โอ้โหโสดเน็ตเค
แน่นอน
เอาแบบพี่ด้วยดีกว่าง้อสีชมพูมุ้งมิ้งน็อตน็อตโสดน็อตโสดด้วยน็อตโสด พวกเราไม่เป็นนักฆ่าพวกเราจะโสดป้า
เอ้ย
กลับ spawn กันฮะ
พี่ว่าชื่อฉายาบางอันมันก็ดูแปลกๆนะเนี่ยอย่าง ยกตัวอย่างเช่น
มากลับ spawn มาพี่กลับ spawn มากระโดดลง
อ่า
แล้วเราก็ไปเออไอตรงไหนต่อวะ
เอา เอา
เรายังไปตรง warp เหมือนเดิมนะเรายังมีอีกข้อหนึ่งนะที่สงสัยที่สุดเลยผมยังไม่เคยไป
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งใช่ไหม
นี่นี่คุกนะคุก
คุก
เรายังไม่เคยมา
อันอันอันนี้ใช่คุกนรกอิมเพลดาวป่ะครับ
เอออ่ะอันนี้ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะ เรายังไปเลเวลสองไม่ได้นะ ยังอยู่เลเวลหนึ่งว่าจุ้ยไม่ใช่ลูฟี่ฮะไม่ใช่วันพีซนะพี่
เอาเอาเหรออ๋ออย่างนี้นี่เอง
อันนี้เป็นเอ่อข้อความหนังสือแจ้งเกียร์นะ
อ๋อแล้วแล้วเอาหนังสือมาจากไหน
เผื่อพี่ไปเจอเกียร์อะไรมา
เอาหนังสือมาจากไหนอ่ะ
นี่ฮะต้องเสียตังค์สองร้อยเลยนะ
อุ้ย เปลืองจัง โอ้ไม่เอาเปลือง
มาพี่ เออผมว่า ไปแล้วเข้าคุกขอแอดเขาเข้าคุกนะ
อ้าว เอาขอแอดเข้า
ขอแอดเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะออกมายังไงนะ เอ้ยเอ้ยมีมีคุกด้านหลังอีกมาดูดิ
ไหนอะ
<laughs>
โอ้โหอันนี้คือนี่คือแท่นประหารนะฮะก่อนที่เอสจะถูกประหารเอสเขาได้มาที่นี่นะครับ
เอ่อ
ก่อนที่เอสถูกจะถูกประหารเขาได้มาที่นี่นะครับเอสเนี่ย
เอส
โอเค
ได้ปะ
ไป spawn กันเถอะ
อ่า
มามา แล้วไปที่บ้านเรากัน เราได้สร้างบ้าน
โอเค ไปที่บ้านใช่ไหม โอเคกลับมาที่
ใช่ไปที่
home แล้วจังหวะนี้
อ้าวแล้วพี่มา set home ที่จังหวัดอะไรนะอ๋ออยู่ตรงนั้น
อ๋อ จังหวัด
นี่นะก็จะเป็นบ้านของผมโพห้าสิบคูณห้าสิบพวกผมก็เล่นกันมาประมาณ
สิบล้านปี
หนึ่งเดือนละ
สิบล้านปีที่แล้ว
ไม่ถึงนะพี่ไม่ถึงพวกเรา
เอาเหรอ อ๋อ นึกว่าตั้ง
นี่ก็จะเป็นประตูเทพนะ
นึกว่าตั้งแต่ยังไม่มียุคไดโนเสาร์
เออเออเฮ้ยอย่าเล่นสิ
เออ อ่ะ
ค่ะ
เข้าคนละประตูแล้วกันจะได้เข้า
เออใช่ครับพี่ประตูนั้นพี่ก็เปิดได้คนเดียวเด้อกับบีท
อ้าว โอเค
นี่นะเอ้ย
อะไร
ป้าป้าป้าออกจากบ้านออกจากบ้านบ้านหลังนี้ยังไม่สมบูรณ์ยังเปิดได้ดู
อ้าว แล้วนั่นน่ะ
ปึ๊บจุ๊บ โอเคนะฮะก็สวัสดีกันด้วยไม่ใช่ละอัดคลิปไปแล้วอุ้ยในกล่องมีของดี มานอนเออไปเยอะเบอร์เจ็ด
โอ้ย ในกล่องมีไอ้นี่ด้วย Ender Pearl เอาไปทำอะไร
ติดเลทติดเลทนะคลิปนี้โอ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 ้อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
เราอย่าไปมอง
ตายเฮ้ยตายเลยอ๋อยังนอนอยู่ อ๋อ อ้าวนอนเอ้าเตียงแตกเลยนะเตียงหักเอาใหม่มามาใหม่เตียงนี้ซื้อมาใหม่อ้าว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมานอนดิเอาเช้าแล้ว
เอาเช้า
เอ๊ะ โอ้ย
อ่า พระเจ้าทรงโปรด
พอดีว่าบ้านเรามีบ้านเรามีกฎนะห้ามเยอะกันตอนเช้าอะเลยอดเยอะ
ไม่ ไม่ พระเจ้าทรงโปรดเราไง แม่แม่เขาทำเรื่องอนาจาร
เฮ้ย แอปเปิลทองของใครอ่ะ โอ้มีการจูบด้วยนะฮะสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้ว เออไม่ได้จูบเนาะตั้งนาน
ชายกับชายใช่ไหม
อาจารย์จะจะจะเออเจ็บไปถึงสวงอก
อ๋อ
มามาปิดคลิปกันเถอะมาเราต้องมาปิดคลิปกันตรงนี้เอ้ยไปตรง
โอเค ตรง ตรง
นักล่าหัวอยู่อะ เดี๋ยวแป๊บนึง
นักล่าหัว
เดี๋ยวแป๊บนึงไปกันก่อนเลย
เอาเฮ้ย เดี๋ยวนั่นหัวพี่ด้วยป่ะน่ะ อ๋อ ไม่ใช่เว้ย ตกใจ
ไม่มีหัวพี่ไม่มีอะ
คล้ายๆกัน ตื้อตื้อหรือ
เฮ้ยมา โอเค มา คนอัดยืนตรงกลางนะ
โอเค คนอัดยืนตรงกลาง เอ้ย เดี๋ยว ป้ายนี้เขียนอะไรอะ ผม ผมอะไรอะ ผมที่ถูกล่า อ๋อ มันดึงผมมาใช่ไหม
เออ
<laughs>
เออพี่ผิดพี่ผิดอย่าไปสนใจมามา
อ๋อ
ก็ลาก่อยนะคลิปนี้ก็ ถ้าจะกดติดตามไปกดติดตามคุณสไป
โอ้
Channel นะเพราะว่าคนโปรโมทคือคุณสไป Channel นะ
โอเค
ไม่ใช่
เอาเอา
ลาสเอออ่ะ
อะไรมาจากไหนวะ
ลงมา
มาจากไหนวะ
ก็บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบายอ่ะ
กด subscribe ด้วยนะครับ
สับตะไคร้นะอยาก subscribe สับตะ
อ่า แล้วก็อย่าลืมไปกดช่องของ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณสไป Channel
อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วย
เออ โดนขัง
จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะลิงก์ของ
เอ้ย โอเค
channel ผมแล้วก็ ไอ พีเซิร์ฟก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเค อ่า ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ
ครับ ครับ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 
โอเค สวัสดีครับผม